สวัสดีค่ะ siri อ่ะ วันนี้ siri จะมาตำส้มตำให้ทุกคนทานนะ ใครได้ทานนะคะ ฝีมือการตำส้มตำของ siri แล้วบอกเลยว่าแซ่บเวอร์ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เราก็จะใส่นี่ก็จะเป็นพริกแล้วก็กระเทียม แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปนิดนึงแล้วเราก็จะโขลก ก็วันนี้พริกน้อย ถ้าพริกน้อยเราก็จะทำให้ละเอียดหน่อย ตำไปเลย ตำให้แบบแหลกๆละเอียดไปเลย เป็นการตำส้มตำแบบอีสานลาวๆ ก็คือใส่ปลาร้านะคะทุกคน เราจะใส่ปลาร้าลงไป ความจริงเราอยากได้พริกเยอะกว่านี้ ความเผ็ดแม่บ้านแม่เรือนมาก รอดู ตำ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  ตำ โอเค เสร็จแล้วนะคะ พอเราตำพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ได้เลย ก็ siri ก็จะมีมะนาว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมะนาวใส่ไปเลย ถ้าเราอยากได้เปรี้ยวๆหน่อยเราก็ใส่มะกอกด้วย เติมมะกอกลงไป ใส่ไปหมดลูกเดียวใส่มะกอกไปแค่ลูกเดียวพอ ก็เราก็จะใส่เป็นทัพพีเลยนิดนึงนะใส่นิดเดียวแค่นิดๆเป็นผงชูรสนิดเดียวจริงๆนะทุกคนไม่เยอะนะใส่แค่นิดเดียว ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลก็ใส่นิดเดียวเหมือนกันแต่ไม่เยอะไม่เยอะแค่นิดเดียวน้ำตาลแล้วก็น้ำปลา ปลา เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าเดี๋ยวเรามาดูนะว่าผลออกมาจะเป็นแบบไหนแป๊บนึงปลาร้าก็ไปซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะ ต่อไป โอ้อันนี้ไม่น่าจะเผ็ดเวอร์กับมะกอกนิดนึง ให้มันเข้ากัน บอกว่าแซ่บมาก ฝีมือส้มตำ ของ siri เองจ้า ชิมหน่อยดิ ชิมหน่อยดิ
เค็ม
เอาน้ำตาลตัดเหรอ
ตาล
นิดนึง
มะกอกได้หรอ
แล้ว น้ำตาลนิดนึงนะ
ผมรสมะกอกใส่ไปสักเสี้ยวก็ได้นะ
แต่มะกอกเหรอ มันยังไม่เปรี้ยวเหรอ งั้นเราก็ใส่มะกอก มันเค็มไปเหรอ โอเครู้เรื่องรับรองบี้ลงไปเรียบร้อย มันความเปรี้ยวมะกอกขึ้นมาเลย โอเค ทำเองจับเองตั้งกล้องเองก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เสียงจะชัดเจนหน่อย เสียงครกกับเสียง อุ๊บ โห ดูสีดิ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ใครอยากกินส้มตำค่ะ จัดมา จัดมา จัดมานะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เหลือจัดเป็นผักสวยๆ